ไป ไป โอ้ มื่นบ่ะ ฮะ หนูบ่
หนู เห็ดหนู
บ่แซ่บ ได้วะครับ ได้ครับ โอ้ เห็ดละโงกเหลือง ช่วงนี้มื่น ขี้ไคลน้ำ ถ่ายรูปบ่ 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 บ่ถ่าย บ่ถ่ายอยู่หั่นก็ได้ดอก ยืนได้เยียนั่นดอก ไป ไป
ได้บรรยากาศชิบหาย
โอ้ หม่องนั้นแฮงงาม